ครับสวัสดีครับ ครับสบายดีทุกท่านนะครับช่วงแลงๆครับ อ่ะมื้อนี้เป็น วันหยุดชดเชยครับอ่ะเป็นวันจันทร์นะครับ กะ ขึ้นมาสวนคือเก่าครับ อ่ะภารกิจมื้อนี้ก็คือขึ้นมาตัดหญ้าครับ อ่าหมู่บ้านนะครับผมตัดแถวนี้ไปได้น้อยนึงครับ อ่าเท่าที่เวลาจะเอื้ออำนวยครับอ่า มีเวลานิดๆหน่อยๆก็ขึ้นมาครับช่วงนี้ รู้สึกว่าหญ้าขึ้นเร็วครับ เพราะว่าเป็นฤดูฝนนะครับฝนตกแทบทุกมื้อ อ่ะหญ้าก็ขึ้นเร็ว เราก็ต้องขึ้นมาตัดดูในจักหน่อยครับช่วงนี้ <laughs> ตัดพึ่งแล้วครับคลองนี่ นี่ตัดออกแล้วก็แปลนหูแปลนตาดีนะครับ อ่ะนี่ครับต้นไม้เฮากะช่วงนี้ก็ยอดไม้ที่แตกขึ้นมานะครับก็กำลัง อ่ากำลังใหญ่ครับอ่าเดี๋ยวจักหน่อยก็เขียวครับ นี่ น้ำก็แทบจะว่าบ่ได้เปิดใส่ครับช่วงนี้เพราะว่าฝนตกทุกมื้อนะครับ อ่ะนี่ครับ อ่ะต้นนี้ผมตัด ตัดกิ่งออกหลายเลยครับนี่ เพราะว่ากิ่งมันลงดินครับกิ่งลงดินแล้วกิ่งไขว้กันนะครับ เราก็ต้องตัดออกครับ ให้มันโล่งจังหน่อยนะครับ นี่กำลังใหญ่ครับกิ่งใหม่ นี่ครับ เศษหญ้านะครับเศษหญ้าเศษวัชพืชก็คือกวาดกองเขารอบบริเวณโคนต้นเลยครับ นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งต้นที่ปลูกไหมครับ อ่าได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วครับ อ่าผมปลูก ประมาณวันที่ห้ามิถุนายนครับ นี่ครับ นี่ ปลูกหน้าฝนนะครับ อ่าจังได้ก็รอดนะครับ อ่าหรือว่าจะปลูกหน้าใดก็รอดด้วยกันครับอ่าต้นเงาะเป็นพืชที่ อ่าทนพอสมควรครับ อ่าขอแต่ว่า อ่ารดน้ำเขาให้สม่ำเสมอ อ่าบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะผม อ่าปลูกลงดินไปแล้วใบคือสอยใบคือแห้งใบคือคือคือเหลืองนะครับ อ่าบ่เป็นหยังครับอันนี้คือใบเก่านะครับใบเก่ากิ่งเก่าเดี๋ยวเขาก็หล่นไป อ่าส่วนใบใหม่นะครับก็จะแตกออกมาแทนครับ อ่าอย่างเช่นแบบนี้ครับนี่ นี่กิ่งใหม่ที่แตกออกมาแทนครับนี่ อ่ะนี่ครับนี่ แบบนี้ก็คือรอดแล้วครับนี่รากเริ่มเดินแล้วครับเดือนกว่าๆแล้วรากเริ่มเดินแล้วนะครับ นี่บ่ตายครับ โอ้แดดลมลมตกแล้วครับ นั่งเศร้าอยู่หั่นนี่ <laughs> ตัดไปตัดมาแล้วเพิ่นครับอ่า อ่าพอดีบ่ฮ้อนนะครับ อ่าอันนี้กิ่งก็ออกหลายอยู่ครับนี่ อ่าเดี๋ยว ก็ต้องเลือกไว้นะครับจักหน่อย อ่าถ้ามันออกหลายเกินนะครับ อ่าต้องเลือกกิ่งไว้เดี๋ยวให้มันใหญ่กว่านี้จักหน่อยครับ นี่ อ่ากับบรรยากาศยามแลงครับ อ่ะนี่ครับ อ่ะแตกขึ้นมาหลายแล้วครับนี่ อ่ะกิ่งใหม่ จะเห็นได้ว่าผมตัด ตัดยอดออกเกือบเบิดเลยครับ นี่เพราะว่า อ่า มันมันบ่งามครับ ยอดมันบ่งามนะครับหลังจากที่มันออกดอกออกผลแล้ว อ่าเราก็ต้องตัดแต่งกิ่ง นี่ครับ อ่าเดี๋ยวเขา ก็ใหญ่ขึ้นนะครับเดี๋ยวเขาก็เขียว อ่ะเป็นคลิปสั้นๆครับมื้อนี้ครับก็บ่ได้มีสาระปานใดนะครับ <laughs> ขึ้นมาถ่าย อ่ะให้พี่ให้น้องเบิ่งจักหน่อยนะครับ อ่าหลังจากที่ตัดหญ้าออกแล้ว นี่ อ่ะตัดออกแล้วก็แปลนหูแปลนตาดีครับ จากคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ